MayaOnTour สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนกับรายการ MayaOnTour วันนี้นะคะฝนจะพาไปทัวร์ที่ไหนไปทัวร์เรื่องอะไรจะมีทัวร์ลงไหมโอ้ยไม่ไม่ไม่ห้ามทัวร์ลงเด็ดขาดนะคะวันนี้คุณผู้ชมจะเจอกันเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะวันนี้จะพาไป on tour ที่ไหนไปที่นี่ก่อนเลยค่ะได้ข่าวว่านางเอกคนนี้มารับบทร้ายครั้งแรกนะคะจะพูดถึงสาวพิมพ์นะคะพิมประภานั่นเองคุณผู้ชมหลายคนติดตามผลงานของเธอเนี่ยสาวพิมจะเป็นสาวที่แบบว่าดูใสเรียบร้อยนะคะสดใสน่ารักนะคะเต้นเก่งร้องเพลงเก่งนะคะละครก็แสดงเก่งแต่ครั้งนี้ค่ะเธอจะมารับบทร้ายเป็นครั้งแรกค่ะเรียกได้ว่าหลังจากที่เธอนั้นออกมาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวนะคะก็ได้มารับบทร้ายครั้งแรกเลยกับละครเรื่องเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะโอ้โหซึ่งเวอร์ชั่นนี้นะคะจะแซ่บจะซีดขนาดไหนแล้วสาวพิมมารับบทอะไรคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ไปฟังจากเธอกันค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหลาย ๆ คนเนาะที่แบบว่าอาจจะต้องทำงานอย่างระมัดระวังหน่อย
อืมๆ
แต่ว่าของพิมในฐานะนักแสดงเนี่ยที่แบบ
ค่ะ อืม
จะต้องทำงานตามกองถ่าย หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มีคนเยอะ
อืมๆ
ๆ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ก็ต้องงดไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะทางกองละครเนี่ยก็
อืม
เอ่อ ยังไม่อยากที่จะดำเนินการถ่ายทำต่อ เนื่องจากว่ามันก็มีความเสี่ยงมาก
ค่ะ
ๆที่แบบ
อืม
เนาะเออ
เนาะ
เพราะเราก็คือปลอดภัยไว้ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
เอ่อ ทางผู้จัด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่อยาก
ค่ะ
ไม่อยากที่จะให้ทีมงานนักแสดงมาเสี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาเสี่ยงใช
ใช่งดการแพร่ระบาดด้วย
่อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะกลับมาถ่ายทำต่อค่ะ
ค่ะ อืม มีแบบทางกองคาดการณ์ไว้บ้างไหมว่าแบบจะได้ช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ย จะได้กลับไปถ่ายทำ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คาดการณ์ไม่ได้เลยค่ะ คือคือ
อืม ๆ
คือตัวเราเองเรายังคาดการณ์ไม่ได้เลยเนาะว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยเราน่าจะพอคาดได้แล้วว่า
อืม อืม
อ้อ กองอาจจะกลับมาถ่ายเร็ว ๆ นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เพราะตอนนี้เราก็ต้องแบบ อ่า คอยสังเกต คอยแบบระมัดระวังตัวเองก่อนเนาะ
อืม ๆ
ตอนนี้
ค่ะ
คือพิมเชื่อว่าหลาย ๆ คน นักแสดงหลาย ๆ คนอยากกลับมาทำงานเหมือนเดิมแหละ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เราทำอะไรไม่ได้เนาะ
อืม
สิ่งที่ทำได้คือเราต้องดูแลตัวเองให้ดีอืม
อืมๆ เนาะ อืมอา ช่วงนี้แล้วอยู่บ้านทำอะไรช่วงนี้ มีกิจกรรมอะไรพิเศษไหม?
โอ้ ก็เป็นแบบทำคอนเทนต์ของตัวเอง TikTok ร้องเพลง
เอออา
คัฟเวอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกัน
อืมๆ
ก็จะกลายเป็นแบบ
อืม
เป็น เน็ตไอดอลไปพักก่อน แล้วก็แบบพัก
<chuckles> อาๆๆ
พักก่อนเป็นเน็ตไอดอลก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืม ๆ
<chuckles>
แต่ก็สนุกเนาะ ได้ทำอะไรที่แบบชอบด้วย
ใช่ ก็ได้ทำอะไรที่ชอบด้วยคือได้
อืม
ได้มีเวลาใน ในการคิดทำอะไรอย่างอื่นมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดอยู่ตามกองถ่ายหรือทำ ทำงานเนี่ยมันแทบจะไม่มีเวลาให้ ให้ตัวเองเลยอะ
อืม ๆ
มันก็ต้องอยู่กองทุก
ครับ
ๆ วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนมี
อืม
เรามีเวลามากขึ้น ได้ทำอย่างอื่นมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแบบผุดพรอเจกต์ใหม่ เพราะว่าได้อยู่บ้าน อะไรอย่างงี้ไหม มีใช่ไหม?
ก็ก็ก็มี ก็มีค่ะ ก็พิมก็ทำธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วด้วย
อืม ๆ
ขายเสื้อผ้า
อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็เลี้ยงแมว
อา เลี้ยงแมว
<chuckles> ใช
อาๆ
่
อา ถามถึงละครใช่ไหม
ค่ะ
เมียหลวง
ค่ะ
อืม เป็นไงบ้างเรื่องนี้?
เมียหลวงคือจริง ๆ ก็ถ่ายไปบ้างบางส่วนแล้วค่ะ แต่ก็ต้องหยุดถ่ายทำไป
อืมๆ
เนื่องจากเอ่อ
ค่ะ
สถานการณ์โควิดใช่ค่ะก็
อืมๆ
อ่า ทาง เอ่อ พี่ฉอดผู้จัดเขาก็รอสถานการณ์ดีขึ้นก่อน ก็ถึงจะกลับมาก็มี
ค่ะ อืม
มีการถามไถ่มาเป็นครั้งคราว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็
อือ ๆ ๆ
เอ่อ เราก็รอ รอให้ทุกอย่างดีขึ้นเนาะ แล้วก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
กับบทนี้เป็นยังไงบ้าง
คะ
กับบทเนี้ยเป็นยังไงบ้าง?
บทนี้ก็ท้าทายนะ
อืม
เป็นบทที่ท้าทายมาก
อือ ๆ
ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
อืม
เพราะว่าเนื่องจากพิมก็
ค่ะ
เอ่อ เล่นเป็นคนดีมาตลอด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ๆเออ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่แตกต่างมาก ๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากค่ะแล้วก็
อืม อืม
รับรองว่า เอ่อ แฟนละครเนาะ ก็จะได้เห็นอะไรที่มันใหม่ ๆ จากเราค่ะ
อืม อืม จะได้เห็นพิมในบทที่แซ่บมากเรื่องนี้
<chuckles>
<chuckles>
แซ่บไม่แซ่บต้องให้คนดูดูเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อาเออ
แต่ว่าโอเคต้อง
ๆ ๆ ๆ
ต้องบอกว่านี่ก็น่าจะแซ่บที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้เคยเล่นมาแล้ว ใช
อืมๆ
่
ตัวเราเองต้องปรับลุกออกมาเยอะไหม เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ?
เปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะคือไม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ การพูดหรืออินเนอร์
อืม
หรือทุก ๆ อย่าง ด้วยคาแรกเตอร์มัน
อือ ๆ
มัน มันแตกต่างกับที่เราเคยเล่นอย่างสิ้นเชิงเลยอะค่ะ
ค่ะ อา
การ ทำการบ้านหรือว่าตีความตัวละครมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นเหมือน
อืม
เป็นคาแรกเตอร์ที่เราไม่เคยจับมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำการบ้านมากพอสมควร
อือๆ ๆ อืมอย่าง
ใช่ พิมว่าพิมพยายามเข้าใจตัวละครให้ให้มากที่สุดก่อน
อือๆ
เพราะว่า
อือ ๆ
คือเราไม่ได้อยากมองว่า ตัวออนจะเป็น
อืม
จะเป็นคน คนเลวนะเราพยายามเข้าใจเขา
อา
เพราะถ้าเกิดเราเกลียดตัวละครน่ะ เราจะเล่นได้ไม่ดี
อืม ๆ
เราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
อืม
อันเนี้ยคือ
อืม
เบสิก เลยที่ตอนแรกเราพยายามตีความ ทำไมเขาถึงต้องแย่ง
อืม
ทำไมเขาถึงชอบดอกเตอร์อนิรุทธ
อืม อืม
ทำไมสิ่งที่เขาทำมันถึงดูเลวร้ายจังเลย เหตุผลเพราะอะไร
อืม
อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้อง ต้องพยายามตีความหรือตี จี ตีโจทย์ให้แตก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืม ๆ ๆ มันจะมีความต่างจากที่ผ่านมาบ้างไหม?
ทุกอย่างเลยค่ะทุกคนจะได้เห็นความต่างทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยใช่ไหม? อืม
ใช่ แต่ว่าเราก็ตั้งใจกับทุก ๆ ผลงานอยู่แล้ว อยากให้ออกมาแล้วคนดูเชื่อ
อืม
เรื่องเนี้ยพิมไม่ได้
อือๆ
ไม่ได้คาดหวังให้คนดูรักเลยนะ อยากให้คนเกลียดด้วยซ้ำเพราะบทเนี้ย
อือๆ เออ ๆ
ถ้าคนไม่เกลียดมันไม่ได้ใช่
อืม ๆ ไหม?
คือพิมว่าตัว ออนอินเวอร์ชันเนี้ยมันเป็น
อืม ๆ
เป็นคนที่เราสามารถที่จะเห็นได้ทุก ๆ วันเนี้ยจะไม่ได้ร้ายโจ่งแจ้ง
อา อืมๆ
พิมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะจะได้เจอ อ่า จะเรียกว่าไงดีอะ อะ เมียน้อย อะต้องใช้เอาง่าย
อืม ๆ อาๆ
ๆ เรียกว่าเมียน้อยที่
อืม
ไม่ได้โจ่งแจ้งอะ
อืม
เขาไม่ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องร้ายออกมาเลย ออนอินเวอร์ชันเนี้ยเป็นคนที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอในชีวิตด้วยซ้ำใช่
ค่ะ
คนที่ทำเหมือนดีแต่จริง
อืม
ๆ แล้วแอบแทงข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะมารับบทร้ายเต็มตัวครั้งแรกเลยกับบทออนอินนะคะในละครเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่ทาง Change นะคะ สองห้าหกหนึ่ง ได้ทำคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะแม่หน้าใสๆแบบเป็นผู้หญิงแบบนางเอกนางเอกที่เราติดตากันมานานเนี่ยอยู่ๆมาเล่นร้ายแล้วจะเป็นยังไงแล้วมันเล่นบทออนอินซึ่งเป็นบทในตำนานจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายเวอร์ชั่นที่เราทำมาหลายเรื่องหลายนักแสดงนะคะที่ได้มารับบทนี้นะคะก็ต้องมาดูว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนะคะซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยเพราะว่าต้องเข้าใจในตัวออนอินว่าเป็นคนที่มีความคิดและมีชีวิตอย่างไรเพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครให้ออกมาแบบมีความเป็นมนุษย์นะคะและเธอก็เผยด้วยนะคะบอกว่าจะได้รับความรักจากบทนี้เธอบอกว่าไม่ได้คาดหวังแน่นอนที่จะได้รับความรักนะแต่อยากให้ผู้ชมดูซีรีส์แล้วรู้สึกว่าเกลียดมากกว่าเพราะว่าจะได้เป็นการแบบจะได้หมายถึงว่าเป็นการแสดงบทออนอินที่แบบเข้าถึงแล้วก็ได้สมบทบาทจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูกันออนอินเวอร์ชันนี้เนี่ยจะหน้าแบบหน้าแบบหมั่นไส้อะไรขนาดไหนคุณผู้ชมก็ต้องไปดูด้วยนะคะพูดถึงเรื่องราวการแสดงผ่านไปคุณผู้ชมสังเกตไหมใครที่ได้ไปติดตามเธอใน Instagram คุณผู้ชมคะ โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะมีแหวกมีเว้ามีโชว์แบบคือถึงจะไม่ได้แบบหวือหวาเซ็กซี่มากแต่ก็แบบความที่แบบเปิดนิดนิดปิดหน่อยๆนี่แหละค่ะที่ทำให้เธอนั้นเนี่ยเซ็กซี่ใครได้ไปตามดูใน Instagram นะคะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดใจถามเธอสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าทำไมช่วงนี้ถึงลงแต่ภาพเซ็กซี่มุมเซ็กซี่แล้วคะแล้วจะเป็นยังไงมีเรื่องอะไรพิเศษหรือเปล่าไปฟังจากเธอค่ะ
ซีขึ้นเพื่อออนอินเลย <chuckles>
จริงๆก่อนหน้านี้พิมก็มีแบบ
มีอันนี้ถอดเออ
แบบแต่งบ้างอยู่แล้วคือจริงด้วยด้วยความที่คนอาจจะติดภาพการที่เราเล่นเป็นนางเอกเรียบร้อยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะติดภาพว่าเฮ้ยเราต้องแต่งตัวเรียบร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแฟนคลับจริงๆของเราที่ตามเราอะจะรู้ว่าสไตล์การแต่งตัวเราค่อนข้างหลากหลาย
ๆ ๆ เนาะ อืม ค่ะอืม อืม
แล้วแต่ที่สมมุติเราไปทะเล
ค่ะ อา
เราก็คงต้องแต่งให้มันเข้ากับทะเล
ทะเลอืม
หรือว่าถ้าเราไป
ๆ
ไปตรงตอนตอนอยู่ที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ที่แบบว่าใส่แบบอากาศหนาวหน่อยแล้วก็คงต้องใส่สเวตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยพิมว่ามันพิมปรับ
ค่ะ อือๆ อืม
adapt ตามทำสถานที่มากกว่า
อืม ๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะบ่อยๆในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะวนรูป
อืม อา
เอารูปเอารูปที่เคยแบบไปเที่ยวมาแล้วเอามาลง
เออ ๆ ๆ
ซึ่งส่วนใหญ่ไปเที่ยวอะพิมเป็นคนชอบทะเลมันก็ต้องเป็นโซนนั้นคนก็จะแบบเอ๊ะทำไมช่วงนี้
อืม อือ ๆ อือ ๆ
<chuckles> ดูแบบแต่งตัวนั้นจังเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่า
อันนี้จังเลยเออ อืม
ถ้าเราอยู่บ้านเราก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่งมาทำงานเราก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ที่เลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องปรับลุกอะไรค่ะ
ครับ อา อืม อืม แต่เรื่องนี้จะเห็นพิมในลุกใหม่ บทบาทใหม่ ติดตามได้เลยคาดหวังได้เลย
แน่นอน ใช่ค่ะก็
อืม
อ่าอยากให้เปิดใจ
เนาะอืม
เปิดเปิดใจแล้วก็อ่ ตั้งใจที่ที่สุดเพื่อที่จะลบภาพ เขาเรียกว่าอะไรบทก่อนๆที่เราเคยเล่นมาเนี่ยค่ะอยากให้คนดูเชื่อแล้วก็สนุกไปกับละครเรื่องนี้ค่ะ
อืมอืมอืม อ่ะโอเคค่ะพิมพ์เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
โอ้โห ก็บอกว่ามีชุดที่ไปไปทะเลเป็นชุดว่ายน้ำที่แบบว่าเปิดนิดปิดหน่อย มีโชว์บนบ้างโชว์ล่างบ้างนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้หวือหวานะ แต่ก็คือเซ็กซี่ไง เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นแบบลุคนี้ของสาวพิมพ์เท่าไหร่นะคะ แต่เธอบอกว่า นอกจากในอินสตาแกรมเนี่ยจะเซ็กซี่แล้วต้องบอกว่าในละครนั้นเนี่ยรับรองว่าแซ่บยิ่งกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามด้วยนะคะสำหรับบทบาทนี้ของเธอในเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงสกู๊ป MayaOnTour ของเราวันนี้นะคะเราจะพาไปดูคุณผู้ชม ช่วงที่เขา fitting นะคะเบื้องหลังการ fitting นักแสดงเยอะแยะมากมายถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า เขาก็เลยมีการพักกองไปแต่เราจะพาย้อนกลับไปดูเพราะว่าเราได้มีการไปแบบเก็บภาพบรรยากาศไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันแต่ถ้าพูดถึงละครเรื่องเมียหลวงนะคะไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามต้องบอกว่าเมียหลวงนั้นนะคะเป็นบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกสินค่ะ รวมเล่มและก็ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วก็ละครแล้วถึง แปด ครั้งด้วยกันค่ะโดยครั้งแรกค่ะคือในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็เวอร์ชั่นที่เป็นภาพจำของคอละครก็คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะนำแสดงโดยคุณจอนนี่นะคะคุณแอนซิเรียมแล้วก็คุณเบนซ์พรชิตานั่นเองนะคะส่วนเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนักแสดงมีใครบ้างเขารวบรวมมาไว้ในวัน fitting แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นเบื้องหลัง fitting ซีรีส์เมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะกับทีมนักแสดงที่น่าจับตามองทั้งคุณตั๊กบงกชเอ่ยที่มารับบทนะคะเป็นดอกเตอร์วิการดาคุณผู้ชมคะเธอกลับมารับงานแสดงในรอบ แปด ปีเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเมียหมายเลขหนึ่งที่สวยสุขุมฉลาดและก็ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวจริงๆค่ะ แม้จะเป็นบทนิ่งนะคะแต่บทนี้ปังมาทุกยุคและก็ทุกครั้งเลยที่รีเมคอย่างในยุคก่อนๆเป็นแอนซิเรียมป๊อกปิยธิดาและก็คุณจุ๋ยวรัทยาค่ะส่วนด้านคุณสามีมาดูกันสักนิดนึงนะคะโดยสามีจอมเจ้าชู้ไม่รู้จักพออย่างดรอนิรุตเนี่ยจะเป็นใครแต่แท้ๆนั่นก็คือหนุ่มแซ่บคนนี้ค่ะคุณนิววงศกรนะคะซึ่งบทนี้ค่ะก็มีทั้งคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่นะคุณตุ้ยธีรพัฒน์คุณสมาร์ทกฤษดาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคือคือแบบอุ้ยตีบทแตกมากๆคนดูเนี่ยด่ามาทุกยุคเช่นกันนะคะส่วนคุณล่ะจำได้ยุคไหนบ้างนะคะ ส่วนเมียหมายเลขสองก็คือออนอินค่ะ อย่างที่บอกไปมีทั้งคุณเบ้นพัชชิตาที่เคยรับบทนี้ คุณอ้ำพัชราภาด้วย คุณคริสหอวัง สร้างแบบต้องบอกว่าเป็นความน่าจิกเปียไว้แบบสูงลิฟเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ต้องติดตามดูพิมพ์พิมประภาที่เพิ่งตัดริบบิ้นเป็นนักแสดงอิสระมาก็มารับไม้ต่อในบทนี้ ต้องดูดีๆว่าการมาสายนางร้ายครั้งแรกของเธอจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน เออ เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสาวเจนิสนะคะ เจนิสเธอมารับบทนวลค่ะจำได้ไหมบทนวลที่เป็นแม่บ้านที่ทะเยอทะยาน อยากได้คุณผู้ชายมาเป็นสามี รวมถึงนุดีค่ะที่ได้นักแสดงน้องใหม่ อย่างสาวยดานรินยานะคะ ที่มารับบทนี้อ่ะก็ต้องมาดูแล้วกันว่าเธอจะแสดงแบบบทนุดีได้ดีขนาดไหนนะคะรวมด้วยนักแสดงมากฝีมือนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนี่คุณอาร์ตพศุตม์ก็มาจากคุณกระติ๊บชวันกรค่ะ คุณซานินิพาพรก็มานะคะ รวมไปถึงคุณต่ายชุติมาก็มาเสริมทับบทเพื่อนๆแก๊งเมียหลวงอะไรอย่างนี้นะ โดยเมียหลวงเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ที่ได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างคุณหนุ่ยสุทธสิทธิ์เดชอินทรนารักษ์นะคะ มานั่งแท่นเป็นผู้กำกับด้วย โอ้โห ซึ่งในวัน fitting นะคะก็มี สอง แม่ทัพแห่งเชนส์สองห้าหกหนึ่ง อย่างพี่ชอตสายทิพย์ แล้วก็คุณเอสวรลิศนะคะมาดูภาพรวมอย่างใกล้ชิด แล้วก็มาดูนักแสดงทั้งหมด เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เบื้องหลังมาฝากการบรรยากาศการ fitting ที่นักแสดงแต่ละคนได้มาเจอกันครั้งแรก โอ้โห จะแซ่บขนาดไหนยกทัพกันมาขนาดนี้คุณผู้ชมก็ต้องติดตามดูที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็น Change ทำแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่พลาดสักเรื่องสักราวแน่นอน ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เลยนะคะ เขาจะกลายมาเป็นซีรีส์ที่มาอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างแอปพลิเคชัน วี ที วี ที่ดูพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ ต้องติดตาม แต่จะกลับมาถ่ายทำต่อตอนไหนจะ on air ตอนไหนก็ต้องรอติดตามเช่นเดียวกันนะคะ ครั้งนี้มาทำเป็นซีรีส์ที่ตีความหมายใหม่ มีความคิดปรับอะไรต่างๆ มากมาย ก็ต้องรอดูเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องปรับให้ตามยุคตามสมัยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกับซีรีส์เรื่องนี้เมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอามาฝากกันเนี่ยสำหรับความแซ่บของวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ใน MayaOnTour คุณผู้ชมค่ะ ต้องติดตามกันว่าครั้งหน้าฝนจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ที่ไหน ไปทัวร์เรื่องอะไรนะคะ แล้วก็จะกลับมาแซ่บๆกันแบบนี้ทุกๆครั้งค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกับฝนได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มายาออนทัวร์